สวัสดีครับ ผมรัฐนะครับ จากช่อง LOSO TV นะครับ วันนี้เรามาทำงานคานเรือปลาทองกันอีกแล้วนะครับผม ก็เรามาดูกันนะครับ มีเรืออะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เรามาดูบรรยากาศกันนะครับผม ตอนนี้มีเรือปั่นอยู่เยอะเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ท้ายนี่ก็มีเรืออวนดำนะครับ สามสี่ลำเลยนะครับ เยอะเลยนะครับผม ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพิ่งขัดสีเสร็จหมดเลยนะครับผมก็ตอนนี้น้ำท่วมนะครับผม น้ำเยอะนะครับ ฝนตกด้วยก็น้ำขึ้นมาก็เลย น้ำเต็มคานเลยนะครับ พอน้ำเต็มแบบนี้ก็ทำงานลำบากนะครับ อันตรายด้วยนะครับผม พอผ่านมาก็ลำนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เรามาดูเรือลำนี้กันบ้างนะครับ เรือลำนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ทาสีกันเพียงแล้วนะครับ เรือนางยอดนะครับผม นี่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ทาสีกำเพียงสองเที่ยว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เรือกระไดก็ใกล้ลงน้ำแล้วนะครับผม ก็วันนี้น้ำท่วมเลยนะครับ นี่น้ำลดลงแล้วครับ เมื่อกี้นี่น้ำท่วมน้ำใหญ่เลยนะครับผมก็ผ่านมาอีกวันนึงก็น้ำท่วมอีกแล้วนะครับผม ก็ดูจากวิวข้างบนนะครับผม น้ำท่วมแบบนี้ก็อันตรายนะครับผม ตอนนี้ลำใหญ่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะลงน้ำแล้ว ก็เริ่มลงนะครับ เริ่มเสร็จกันหมดแล้วนะครับ เรือปั่นก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็น้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรือลงยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนะครับผม ตอนนี้เลิกงานพอดีเลยนะครับ ฝนก็เลยตกเลยนะครับผม ฝนตกหนักเลยนะครับ ตอนเย็นนะครับผม เรือก็ใกล้เสร็จกันหมดแล้วนะครับ เรือปั่นเรืออวนดำนี่ก็ใกล้ลงกันหมดแล้วนะครับผม ก็ดูนะครับผม ตกหนักเลยนะครับผม นี่นะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับผม ตอนเย็นนะครับผม ก็ตกหนักจนกลับบ้านไม่ได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ เรือลำใหญ่นี่ก็จะลงกลางคืนนะครับผม ลำใหญ่ลำนอกนะครับ สองลำเลยนะครับผม ฝนก็ตกหนักเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าดึงเรือ ลำใหญ่นะครับ เรืออวนดำลำใหญ่นะครับผม ลำนี้ เสร็จแล้วก็สวยงามเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง LOSO TV ด้วยนะครับผม ก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งก็ ลำ เล็กนี่จะลงแล้วนะครับ เรือปั่นลำเล็กนะครับผม สีเขียวอ่อน สีขาวนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ เรือปั่นลำเล็กนะครับผม นี่จะลงคานแล้วนะครับ
ทำงานทำงาน งานทำงาน นี่ขายพ่อตาด้วยเป็นไง นี่ครับพ่อตาในอนาคตนะครับอุ้ยเรารีบรีบ นี่นะครับพ่อตาในอนาคตของผมทำงานเกี่ยวกับเรือนะครับ
แล้วอะไรบ้าง
ผมซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
<laughs> เรามาดูเรือปั่นลำนี้กันบ้างนะครับผม ลำนี้ก็ สีเหลือง สีเขียว สีขาวนะครับผม ก็สวยงามดีนะครับ เรือปั่นลำเล็กนะครับผม ก็จะลงน้ำแล้วนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ช่อง LOSO TV นะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรถ่ายให้ดูแน่นอนนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้เรือกำลังลงอีกลำหนึ่งแล้วนะครับ เรือนี่ สวยนะครับ สีเขียวสีขาวนะครับผม ตาโทสีส้มเล็กๆนะครับ สวยนะครับ เรือปั่นนะครับ เรามาดูลำที่สี่กันบ้างนะครับ ลำที่สี่นี่ก็สีแดงนะครับผม สีขาวนะครับผม ก็สวยงามดีนะครับผม ก็เตรียมตัวลงกันหมดแล้วนะครับผม
ရပမာပါတော့ရပမာပါလူရဒီတော့တော့တက်တော့对对对对，哎哎丢了哎，ဘာပါလဲမလာငေါ
เรามาดูเรือลำนี้กันบ้างนะครับ เรือลำนี้ก็ จะลงน้ำแล้วนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ เรือลำนี้ นี่น้ำเต็มแล้วนะครับ ลงน้ำแล้วจะลงคานหมดแล้วนะครับ เหลือไม่ไม่กี่ลำแล้วนะครับผม
เขาจับตัวเมา
ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะลงคืนนี้นะครับลำนี้ก็ นี่ยังเหลือสองลำนะครับ ก็ลำนี้น่าจะถ่ายไม่ทันนะครับ ลงคืนนี้นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ทำงานคานเรือปลาทอง Ep 2 นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ สวัสดีนะครับผม